สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ ช่องไถนาเดินตามอันจันทร์ มาเบิ่งแปดแรงลากเทรลเลอร์น้อย แปดแรงก็ลากได้ครับ บ่ต้องฟ้าวต้องฟั่ง แต๊กน้อยค่อย มินิแต๊กครับ ถ่ายแต่ทางพุ้นแล้ว ทางพี้ได้ตกคลองเลยเนาะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว <laughs> แต่มันน่าไปแล้ว มันไกลทางกับทายเอาหมดแล้วครับ รถบ่มีเกียร์ครับ เขาเรียกว่าออโต้เนาะ เกียร์เดียว เกียร์เดียวลากมินิแต๊ก หมู่มันจอดอยู่ รถไถนาเดินตามอันจันทร์ครับ UNCHUN มันจะกินไปแต่ทางซ้าย สงสัยยางซ้ายอ่อน บ่ทันได้สูบจักเทื่อครับ 3 ปีแล้ว ถ้าแต่ทางก็เป็นไปได้แล้วครับ เที่ยวตกเด้อ โอ้ย คันเฮาบ่ถ่ายก็จักไผสิถ่ายให้เนาะ จุดเดิมครับท่าน ขอบคุณทุกท่านครับ